ใกล้ก็ได้ก็มาตรวจสอบอันเนี้ย มันทำหลายครั้งแล้ว น้ำท่วมแต่ละครั้งแต่ละครั้งซึ่งมันกินกันสบายเราใช่ไหม เขามาแล้ว
กินเพื่อรักเหนียวเพน อันข้าวเหนียวไม่ใช่ข้าว
มันเหมือนกันเนี่ย
เหนียวไป นั่นน่ะนั่นน่ะ
ทรายกันไรเป้นั่น
เคสของปลาบึกที่มีปลาบึกเข้ามาเนี่ยต้นไม้ล้มระเนระนาดกันไป วุ่นวายกันไปหมด ก็หลังจากมีความเดือดร้อนน้ำท่วมอะไรกันมาทั่วเมืองแหละก็ทำให้ระส่ำระสายกันไปภาคหนึ่งประชาชนก็เดือดร้อนกัน ก็มีของแจกก็รู้แล้วของเราพอเกิดอุบัติเหตุอุบัติภัยขึ้นมาปั๊บก็ตามธรรมเนียมนะเรื่องการไปแจกอาหารแจกอะไรกันเนี่ยตามธรรมเนียม แต่ที่ประเด็นเนี่ยประชาชนเนี่ยเขาก็ร้องเข้ามา ร้องไม่ร้องเปล่านะก็ส่งข้าวสารมาให้ด้วยเราเรียกว่าข้าวสารปลาบึกส่งข้าวสารมาให้ด้วยว่าข้าวสารมันจะหุงได้ยังไงเนี่ยดูที่ว่ามันทั้งดิบทั้งไม่สุกทั้งมีของเจือปนมานะ ซึ่งพอเรารับเรื่องเสร็จเราก็ไปค้นข้อมูลไปหาดูเนี่ยผมไปหาข้าวสารก็ได้มาหยิบมา คราวนี้พอได้อย่างนี้ปั๊บก็ร่วมมือกับปปช.นะให้ทางเจ้าหน้าที่ป้องกันของปปช.เนี่ย ได้มีหนังสือถึงเทศบาลได้ไปค้นหาข้อเท็จจริงเสร็จแล้วเข้าไปเยี่ยม นะเข้าไปเยี่ยมเข้าไปพิสูจน์ดูที่ว่ามันจริงไหมว่าเกิดอะไรขึ้นต่างๆเนี่ย ตอนนั้นจะซื้อข้าวสารมาประมาณ8 ล้าน นะมีอยู่3เจ้าด้วยกันแต่สิ่งที่เราติดใจมากก็คือว่า ไอ้2เจ้าที่อยู่ภาคอีสานนะอยู่ที่ผมจำได้ เจ้าหนึ่งอยู่ที่จังหวัดสุรินทร์กับเจ้าที่อยู่นครศรีธรรมราชราคาข้าวสารมันเท่ากันเลยปกติราคาข้าวสารจากสุรินทร์มันน่าจะแพงกว่าที่นครเพราะมันไม่ต้องขนส่งแต่เราก็ไม่ได้มองประเด็นตรงนั้นนะเพราะว่าคนนครก็อาจจะบอกว่าก็สั่งข้าวสารจากสุรินทร์นั่นแหละมาขายให้กับเทศบาลเนี่ย ก็ไม่ได้ติดใจนะแต่มันติดใจหลังจากไปพบแล้วติดใจในสัญญาที่ไปซื้อขายกัน เพราะว่าในสัญญาในเขียนระบุชัดเจนว่าข้าวสารที่จะเอามาแจกให้กับประชาชนเนี่ย ต้องเป็นข้าวชั้นดี นะเขาใช้คำว่ามันข้าวสารข้าวหอมมะลิแท้ 100% ข้าวสารหอมมะลิแท้ 100% 105 ด้วยหลังจากที่เราเปรียบเทียบดูเราก็ถามนะถามผู้ลงนามในสัญญานะว่า ท่านเคยเห็นข้าวหอมมะลิแท้ 100% บ้างไหม ผู้ลงนามในสัญญาบอกไม่เคยเห็นอ้าวไม่เคยเห็นแล้วคุณซื้อได้ยังไงอ่ะ ซื้อของที่ไม่เคยเห็นของเนี่ย นะก็เลยถึงบางอ้อว่า ผู้จัดซื้อจัดจ้างนี่ก็คงจะ ไม่ได้เห็นข้าวสารตัวอย่างข้าวสารมาเราก็มองไอ้ตรงนั้นว่ามันไม่น่าจะถูกต้องนะ เรื่องนี้เนี่ย
เราก็รีบให้ทางพี่น้องประธานชุมชนหรือชุมชนมารับกันเต็มที่ แต่มันหลุดออกมาโดยที่ผู้ขายนะครับ ที่เป็นผู้แทนที่มาจากจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ
ส่วนที่ คือจากใจผู้ขายคือไม่ได้เจตนาที่จะให้มีสิ่งเจือปนเข้ามานะครับผมก็คือ มันอาจจะเป็นการเร่งด่วนของการผลิตและการบรรจุภัณฑ์ ในแต่ละครั้ง นะครับ แต่ในส่วนที่ จัดส่งมานั้น ทางเราก็ไม่ทราบว่าในส่วนที่มีเจือปนบ้างมีจำนวนเยอะแค่ไหนนะครับ
บางคนอาจจะไม่เคยชินนะครับ ก็แจกไปหน่อย แต่พอหม้อที่สองเมื่อกี้รองนายกของผมท่านก็บอกว่าใส่น้ำน้อย เพราะมันเป็นข้าวหอมมะลิ แล้วก็อร่อยมากว่าจำนวนมันไม่มากนะเพียงแต่ว่าสัก1,000 ถุงหนึ่งเพียงแต่สัก10 ถุงอย่างเนี้ยนะครับ เราก็ตกลงอย่างนั้นคือถ้าในส่วนกรณีที่เกิดความเสียหายทั้งหมดก็ต้องคืนหมดนะครับ
ในที่สุดเขาก็รับนะหลังจากที่เราตรวจสอบแล้วก็ทักท้วงท้วงติงไปก็ให้ข้อเสนอแนะไปนะเจ้าหน้าที่ปปช.ก็ลงไปติดตามให้ข้อสังเกตให้อะไรต่างๆเนี่ย ในที่สุดทางผู้บริหารเทศบาลก็เองนั่นแหละ เขาไปตกลงกันในที่สุดเขาก็เรียกเงินคืนได้มาล้านกว่าๆนะไปต่อรองราคากัน ไปต่อรองราคากันใหม่อะไรต่างๆผู้ขายก็ยอมลดราคาให้มาล้านกว่าบาท อันนี้ก็ถือว่าเป็นการป้องกันงบประมาณแผ่นดินให้กับแผ่นดินได้ส่วนหนึ่ง นะ ในงานของปาบึก